เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ของ A One Piece Game <laughs> วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรหรอกนะ พอดีเห็นคนกำลัง ฟาร์มอันนี้อยู่ ผมก็เลยพยายามที่จะ <laughs> ช่วยเขาเขาตกน้ำอ่ะ ผมสงสารเขาอ่ะ <laughs> ผมก็เลยพยายามที่จะช่วยเขา เพราะว่าเขาพยายามที่จะฆ่าตัวตาย โอ้โห การฆ่าตัวตายไม่ดีนะเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้อะ <laughs> ผมพยายามที่จะ ไม่ให้เขาฆ่าตัวตายอะนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพยายามขยับขยับขยับ ขยับเรือเพื่อไม่ให้เขาฆ่าตัวตายนะแล้วผมก็จะไปส่งเขาไปที่อื่น อืมโอเคเขาเดินมาละเขาเดินมาละ <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้แฮะแป๊บนึงอีกนิดนึงขยับก่อนอีกนิดนึงอื้อหือ นายจะฆ่าตัวตายไม่ได้นะเพื่อน เราจะช่วยนายเอง <laughs> เดี๋ยวรอเขาเกิดมาก่อน อืม โอ้โหเขานู่นไงเขาพยายามฆ่าตัวตายอ่ะ ผมสงสารเขาอ่ะ ผมไม่อยากให้เขาฆ่าตัวตายไง ผมจะต้องช่วยเขาให้ได้ อืม อุ้ยไม่ได้แฮะ เอ้ยมันต้องขยับเรือไงเนี่ย ไม่ให้เขาตกลงไปตายนะ อืม มันเรือมันถอยหลังไม่ได้ ผมจะพยายามขยับ <laughs> ขยับเพื่อที่จะช่วยเขานะ ผมจะไม่ให้เขาฆ่าตัวตายนะ มันเป็นบาปอะนะการฆ่าตัวตายนะ อย่าพยายามฆ่าตัวตายเลย โอเคเดี๋ยวผมขยับสักนิดก่อน ดูซิว่าผมจะทำสำเร็จไหม <laughs> แล้วผมจะไปปล่อยเขาไว้ที่อื่น ไม่ให้เขาฆ่าตัวตายนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมเนี่ย เอาละ เออ ประมาณนี้ โอเค ได้ไหม โอเค เอาแบบนี้ <laughs> มันจะมี เขาเรียกอะไร มันจะมี safe zone อยู่สักพักหนึ่งเวลาเราเกิด เพราะงั้นเขาก็เลยไม่มาติดไอ้ตรงนี้เราไง เราพยายามที่จะให้เขาติดตรงนี้ ให้ได้ เอาละดูสิว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า รอเขาตายก่อน ให้เขาวิ่งมาฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้เขาวิ่งไปแต่ฝั่งนู้นเลย มาเกิดมา โอ้โห พอเรามาอยู่ฝั่งนี้ ดันไปอยู่แต่ฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> เราขยับเรือก่อนแป๊บนึง เอาฝั่งนู้นแล้วกัน มันน่าจะปล่อยกว่า โอเค ขยับก่อน <laughs> เราจะช่วยเขาให้จงได้ อุ๊ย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 ใจเย็น ใจเย็น อุ๊ยอุ๊ยติดไหมติดไหมไม่ติดแฮะ อือหือ มันยากซะเหลือเกิน <laughs> ผมพยายามจะให้เขามาติดตรงนี้ให้ได้ ได้ไหมเนี่ย ขยับอีกนิดนึง อุ้ยไม่ได้ มันต้องตก เขาต้องตกร่องแน่นอนเลย มันมีร่องอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ตกร่องไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เขาไปแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ย มาอยู่ มาอยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ติดแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปที่เกาะอื่นกัน โอ้สวัสดีเพื่อน เราช่วยเหลือเขาสำเร็จแล้ว โอ้โห เขาไม่ เขา ไม่ตกไอ้น้ำตายแล้ว การช่วยเหลือ อื้อหือ จะช่วยนายแล้วเพื่อน นายไม่ต้องห่วง นี่ไง โอ้โห นายรอดนะ โอเคเลยเพื่อนเอ๋ย อืม แต่เราคงจะ ก็โดดน้ำหนีแล้ว ผมอุตส่าห์พยายามช่วยเขา โอ้การฆ่าตัวตายไม่ดีนะ อืม เดี๋ยวเรากลับไปตรงที่เขาเกิดกัน เขาหยิบจุดจุดจุดอะไรมาไม่รู้ นี่ไง อืม เดี๋ยวใช่ตัวนี้ไหม ไม่ใช่ดิ อืม นี่ไง นี่ไง เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่ เขายังพยายามอยู่ ผมจะไม่ ช่วยเขาอีกรอบ อือ เขาน่าจะเฝ้าจอแล้วแหละผมว่า เขาน่าจะไม่ลงเรือเราแล้ว ไอ้นี่โดดทำไมเนี่ย นั่นไง โอ้โห โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กับการช่วยเหลือคนตกน้ำ ดูดิเขาพยายามฆ่าตัวตาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย